การล้างจมูก อุปกรณ์ในการล้างจมูก น้ำเกลือ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ กระบอกฉีดยา แก้วสำหรับใส่น้ำเกลือ กระดาษทิชชู่ ภาชนะสำหรับใส่น้ำเกลือที่ล้างจมูกแล้ว วิธีการล้างจมูก เทน้ำเกลือใส่แก้วที่เตรียมไว้ ใช้กระบอกฉีดยาดูดน้ำเกลือ ก้มหน้าเล็กน้อย นำปลายกระบอกฉีดยาใส่ไว้ที่รูจมูก แล้วค่อยๆฉีดน้ำเกลือให้ไหลเข้าไปในรูจมูกอย่างช้าๆ ระหว่างฉีดน้ำเกลือเข้าจมูก ให้ผู้ป่วยกลั้นหายใจ อ้าปาก และเอียงศีรษะด้านตรงข้ามกับจมูกข้างที่ฉีดน้ำเกลือเล็กน้อย เสร็จแล้วสลับไปทำกับจมูกอีกข้าง เมื่อล้างเสร็จใช้กระดาษทิชชู่ซับน้ำเกลือที่ค้างภายในจมูก